อันนี้มันดูลึกไปหน่อย
ทีวียาวดีออก
80 นิ้ว
เออโคตรยาว
ปลายโค้งเงี้ย
ส้มอ่ะอันเนี้ย
ตามบาง
ตาหนึ่งคนมีใครอีก
เอาเอา
เอาเฮ้ยมาสองคนว่า เอ้ยอุปทานหมู่
ใจเย็นมันมีรูปนี้อีก
เอา อันนี้น่าจะต้องเลือกอ่ะ
กลับไปรูปตะกี้ที่พี่
แป๊บหนึ่ง
ไอ้เรา
แป๊บหนึ่งมีสี่รูปหนึ่งนะ สอง สาม สี่
อันนี้ไม่เอา
สามสี่
สองได้เอาสองให้สองรูปได้ถ้ามันสวยจริง
อันนี้ตามยกเลิกอันนี้ตามไม่เอารูปนี้ไม่เอาอันนี้เอาอันนี้มันสเปซดีอะ
สามสี่
ทำไมมีพี่คนหนึ่งที่ชอบรูปตรงๆวะ
ไหนรูปนี้เหรอ
ไม่รูปที่มันแคบสุดอะรูปเนี้ย
ไอ้ก็ชอบมันก็เอาชอบ
นี่เหรอ คะแนนเท่ากันหมดเลยให้กูเลือกยังไงอะถ้าคะแนนเท่ากันอะ
เอาโหวตใหม่ตั้งแต่อันแรก
เอาเรื่องอันแรกเอาใหม่อันแรก
อ่ะเอาโหวตใหม่ห้ามโหวตซ้ำมี โหวตได้แค่สองรูปอันนี้หนึ่งนะ
กู
หนึ่ง
อ่ะไอ้น้ำใช้สิทธิ์แล้วกูแล้วกูด้วยกูใช้สิทธิ์อันนี้ด้วยอัน
น้ำ
เอา
นี้กูชอบ
น้ำ
ตาล
พี่ส้มแบม
ตาลด้วย
ก็คือไม่ให้กูโหวตแล้ว
ไม่ก็มีไงก็ได้คนละรูปไง
อ๋อเนี่ยโหวตเอาคนละรูปเองเหรอ
อ้าวคนละสองโลก
คนละสอง
คนละสองรูป
อ่ะงั้นกูโหวตอันนี้
และตาลด้วย
ได้รูปนี้กับรูปนี้แต่มันมุมเดียวกันอ่ะ
มัน
ที่กูโหวตสองรูปมันเลยคนละมุมกันไง
ลงสามไปเลย
ไม่เข้าใจทีนี้มีให้ต้องเลือกกันแหละว่าอันนี้มุมเดียวกันโหวต
อันกลางมันก็สวย
เรื่องวันนี้
กูเลือกอันนี้
อ่ะ
ไม่ต้องโหวต
ขอ
ใครเลือกอันนี้
ใช้สิทธิ์คนเขียนแบบ
งั้นกูไปกินข้าวแล้ว กูโหวตทำไม
แค่รูปนี้ เอาสามไปเลย
เหรอมันจะน่าเบื่อไปไหมล่ะ
ไม่อันนี้ส่งมาเดี๋ยวกูไปลงเฟซบุ๊ก
โอเคโอเค
เราไปลงอินสตาแกรมได้เนี่ยพี่
เออลงสตอรี่ได้
อันนี้มันก็สวยแต่ว่า
เออ
มันต้องแย่งอ่ะคือเขาชอบมุมนี้เพราะว่ามันสื่อสารกับภายนอกดี
กับภายนอกเข้าใจมันก็สวยไม่ได้บอกว่ามันไม่สวย
เออ
รูปนี้ก็ดี แต่มันก็ซ้ำกับรูปนั้นแค่รู้สึกว่าอีกรูปหนึ่งมันคลีน
แต่ ผลโหวตเป็นยังไงก็เอาตามผลโหวต
อากาศนี้ <laughs> ยังไปกินข้าวเลยพวก
ไม่อันรูปเมื่อกี้ชนะไม่ใช่เหรอ
ไม่รูปนี้ชนะแล้ว
ไม่เพราะมึงให้รูปนี้ชนะ
ไม่ใช่ อ่ะโหวตสมมติอันนี้รูปนี้คือเป็นเอกฉันท์คือรูปนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ
เออรูปนี้กูโหวต
อ่ะเลือกอ่ะสองรูปนี้อ่ะ ใครรูปนี้อ่ะกูรูปนี้
หนูรูปนี้
อ่ะสอง
อ่าอ่า
มันวายทั้งสองรูปนะเว้ย
สาม แบม
มึงดูดีๆนะ
พี่ต้องมาว่ารูปนี้เลย
อะไรนะ
เลือกรูปนี้
มุมมันวายทั้งสอง
ไม่ทันแล้วตอนนี้สี่แล้วเหลือสองคน